เมียนนะ
ครับ
ข้างในโรงนามีนะอยู่ชั้นสองมันมีชั้นสอง
เอาเข้าไปอีกตัวแล้วนะในโรงงาน
ใช่ใช่ จ่าดาวแล้ว
เชี่ยเยอะเยอะ เอาประชิดแล้วประชิดแล้ว อ่ะ
จ่าบ้านจ่ามีไหม
มี ลงนา
เชี่ยแม่งเอาตีนมาบังอีก
ใครยิงอะไรอ่ะ
มีตีจากด้านหลังด้วยนะ
ใช่ รถเหรอ
แฮมมาร์ค6แฮมมาร์ค6เฮ้ย มาร์ค9มาร์ค9
เหมือนเราจะโดนยิงหลังด้วยเนี่ย
ใช่รออะไรอ่ะ
จ่ารถโลจิที่เมนที่ผมขับอยู่จะให้ไปในข้างหน้าไหมครับไปจอดไว้
ไปตรง3ก็ได้ผม เดี๋ยวผมเกิดเมนดีกว่า เดี๋ยวไปตั้งตรง แฮมกันแฮม
โอเคครับ
North east north east north east เข้า
ได้
ไกลๆเลย
ยื้อไปก่อนสองกำลังเข้าตรงหน้า
โอ้โปรยระเบิดมาใหญ่เลย
ใช่ เรียบร้อยหมดผมแตก
ผม give up นะ
กิบเลยกิบเลย
เดี๋ยวไปฮิวให้
อ๋อ south east เห็นตัวเดียวโดนยิงหัวทิ่มละ
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
ฮอตไฟลงฮอตไฟ
ยัง
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
อุ้ยโหไม่ใช่ฝั่ง
ยิงมันยิงผม ทั้งขวาปีจ่า
ใช่บาโว
ซ้ายทั้งขวาเลย
บาโวบาโวบาโว
ผมโดนจริงนะผมเลือดไหลปั๊ม เนี่ยผมโดนจากมุมนี้เลยเมื่อกี้แสงไฟปืนน่าจะบัง
ใช่ใช่ใช่
แต่นั่นแหละนั่นแหละยิงอัดเลยยิงอัดเลยในบ้านนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
Marksman มี marksman จริงได้นะ
ปาควันหน่อยปาควันตรงรถหน่อย ไม่งั้นเอาออกไม่ได้โดนไอ้ marksman
เปลี่ยนแล้ว244บนเขา243 reload
ใช่ใช่มันอยู่บนเขาหลัง
แค่มารถไหมนี่
ขึ้นรถได้ไหม ควันแตกแล้ว ความแผลผมหมดอะ หมอมาดึงเพื่อนหน่อย
รถยังขับได้อยู่ไหม
ใช่รถยังใช้ได้อยู่หมอมาดึงคนหน่อย จ่าขึ้นรถได้ไหม ทำไมรถมันขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
ถอยเลยจ่าถอยออกไปก่อน
เคลียร์ยังไง
เดี๋ยวค่อยไป regroup ยัง sniper มันยิงจ่าอยู่ ต้องออกก่อนตรงเนี้ย
โอ้ย
โทษนะโทษนะโทษนะ
<laughs>
ใช่ออกไปก่อน
นึกว่ามีใครปาสโมกเข้ารถอ๋อรถจะพัง
ใช่ใช่รถมันปิ้งไก่แต่แรกอยู่แล้ว ไปถอย
เฮ้ย อาจจะได้
รออะไรอะโคตรมันรออะไรอะอย่างมันเลยเมื่อกี้ ไอ้
จากไปกู้รถแปดเปล่า
ลงนาสังหารชัดๆ
อ้าวไม่รอเลยจากกู
ทันสปอร์ต8เหรอ น่าจะโดนปัดยางแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โดนไหม
เดี๋ยวไปดูให้
ส่องดูไกลๆพอนะ
เนี่ย
แล้วเฮลิคอปเตอร์มันบินวนเวียนอะไรแถวนี้
ที่เหลือกู้รถแปดไปเลย
เดี๋ยว
เรียบไปจ่าล้อเรียบเลย
ฮะ
ล้อเรียบเลย
ล็อก โอเคโอเคไป ออกไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนโลให้
เหมือนเจ็บจะโดน ใช่ปะรถหนึ่งอ่ะ เขาโดนหรืออะไรอ่ะ
ได้ยินเหมือนเสียง GL อ่ะตรงรถเจ็ด
ใช่ใช่ เนี่ยเหมือนเขาอยู่ในป่าตรงเนี้ย แถวเนี้ย
ใครตายเกิดตรงหน้าเลยนะตรงหน้าต้องการตัวคุณ
แก
มาดิกุ๊บรถนะผมซ่อมอยู่
นี่แหละคันนี้แหละวิ่งเสียบตรงหน้า
ซ่อมได้ใช่ไหม
ทำได้เปลี่ยนโลได้แล้ว
โหเสียสละเลยเหรอ
ใช่แล้ว
จ่ามาแล้ว
อุ้ยของเยอะเลยนะรถ
ไปชุบมาร์คแมนเดี๋ยวไปเนี่ยนอนอยู่ตรงนั้นอะ
อย่ายิงฟัง มีมาร์คแมนยิงรถจ่าอยู่เนี่ย
มาครับมาครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาร์คแมนไปเกิดตรงหน้าก็ได้ อ้าวทำไมจ่าแตกไปแล้ววะน่ะ
อีซานมันอยู่ทุกที่เลยไหม
เฮ้ย
จ่าระวัง
ออกแคส รั้ว
ออกเลยออกเลยเฮ้ยแม่งมาว่ะ
ซ้าย พุทธังบังตาธรรมังบังตาสังฆังบังตา
โอ้ย
หอแคสจนไม่เห็น
อมพระไว้อมพระไว้
สังคังบัง
อมพระไว้
สังคังมันบังอยู่แล้วไข่มันบัง
<laughs>
เฮ้ย
สังคังบังไข่อะ
ทางบางใครก่อน
ไข่นี่แหละ
มันยิงอะไรของมันวะล่ะ
ขอไอ้ไข่เนี่ย
รถที่ดันไปตรงจ่าลบอะแม่งก็แตก
มาร์คแมนอยู่ป่ะนะ
ปลาแถวนั้นเยอะ
โอเคมาร์คแมนไม่อยู่จ่าเอา mark ให้คนอื่นหน่อย
ลองส ลิดดูดิอ่ะ เขาเป็นต่างชาติเปล่าหรือว่าเขาพูดไทยละ
ไม่รู้ไทย
เฮ้ยรถมันนี่หว่า
เห็นปิงเขาเยอะเลย
ใช่ไหม
สวยสวยเราจะได้นอนกันเองได้
รถไหน
ข้างหลังเรา
ไม่ทันแล้ว
หลบได้อ่ะ
เมื่อกี้มันเป็นรถจิแบบรถจิโฮมเกาะ
จอดก่อนไหมจอดก่อนไหม
เดินเข้าไป
เดินไปหาจ่าดีกว่า
จ่านอนเหลืองอยู่อ่ะ เติมของด้วยนะอย่าลืมเติมนะ
นอน
ยิงกันยับไปว่ะ
นอนเงียนหน้าด้วยจ่า
อาแปะไง
จ่าไปไหนแล้วอะแตกแล้วเหรอ
ต้นไม้ช่องดี7 5-6อ่ะมี marksman อยู่ใกล้ HAB เราเลยยิงฟรี
HAB อยู่ mark ผม accurate เลยนะ mark แดงอ่ะ
ฮะอะไรนะ D7
ใครพูดอะไรวะ
ก็อยู่ข้าง
แหบแนบ
ลืมวางแรลลี่กันเด้อ
วาเลนลี่ด้วยจ้ะวางเลยตรงนี้
คนเหลืองของใครอ่ะ
marksman
โดน marksman โดน marksman
East หรือ north east นี่แหละเชี่ย